เจ้าบ้านก่อนนะ
ครับ
วันนี้เทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นอย่างไดกิฮิกุชิครับก็จัดทีมมาในเรียกว่าระบบเต็มเลย
อืม
นะครับผู้รักษาประตูครับแน่นอนครับศรวัสย์ โพธิ์สมันครับแนวรับสามคนวันนี้ก็เป็นหน้าของสิทธิชัยฉิมเลืองครับ อับดุลฮาฟิดนิบูกัปตันทีมยืนเป็นตรงเซนเตอร์แบ็กตรงกลางครับส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นหน้าของมูฮัมหมัดบุรานอาแว
ครับ
นะครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางครับนพรุษรักษาชุมครับยืนประสานงานร่วมกับทางด้านของอำนวยเนื้ออ่อนครับโดยมีทางด้านของชาญชนจอมเกาะยืนเป็นวิงแบ็กทางฝั่งขวาแล้วก็วิงแบ็กทางฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของสนั่น สะมาลานะครับหน้าต่ำเป็นอันวา อาลีมามะแล้วก็คู่ศูนย์หน้าต่างชาติครับ Ramiro Lizaso จะยืนประสานงานร่วมกับ Jhonatan Bernardo ครับ เอาละครับผู้ตัดสินคุณนพเดชเป่านกหวีดเริ่มเกมครับสงขลาในชุดสีดำแถบแดงครับจะบุกจากขวาไปซ้ายส่วนผู้มาเยือนอย่างอาชา
พยอง
อันพยองนะครับจะบุกจาก ซ้ายไปขวาในชุดสีน้ำเงินครับมาตรงนี้เล่นวันทูแล้วน่าสนใจครับ
โอ้สวย
อันวา มาตรงนี้แล้วถึงสนั่นบอกมาช่วยหน่อยครับบอกที่อันวาอันวามองไกลแล้วอันวาเปิดเป้าหมายอยู่ลีซาโซ
สวย แล้ว
เข้ามาแล้วตรง
โอ้โห
โอ้ยยังไม่ได้ครับมาถือว่าไอเดียดีเลยครับการครอสของอันวาลีมามะครับ
จะมีสูตรไหนอีกหรือเปล่าครับสงขลา
น่าจะเป็น อ่าชาญชนหรือเปล่าเนี่ยโยนมาเลขหกเรียบร้อยนะครับ
สวยแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโก
เอฟซีได้ประตูขึ้นนำจากศูนย์หน้าชาวเจไตหมายเลขสิบอย่าง
ลิซาโซ
อันรามิโอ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 ซาโซ นี่ครับสปิริตครับชนะไปด้วยกันครับลิซาโซขึ้นนำไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์
โอ้มงยังสวยครับโอ้
โอ้โหพูดชื่อเมื่อกี้เสียงหมดแล้วคุณพากคนเดียวเลย
เดี๋ยวก็ช่วยกันก่อน
ครับฝากมาที่สิทธิชัยชิมเหลือง โอ้มาอีกแล้วครับคุณชองหยางเนอะเหนียวเนี่ยมาจากเวียดนามไหมนี่
โอ้มาเป็นเวียดนามเลยรอบนี้
นะครับเอาละครับเปิดมาตรงนี้น่าสนใจครับเอาละครับสนั่นตัดหน้าได้สนั่นมีโอกาสยิง
สวยสวย สวยสวย สวย เงียบสมิลาสงขลาเอฟซีครับออกนำหมอรัฐกรุงเทพไปสองประตูต่อศูนย์จาก
สนันครับ
โอ้ลิ้นรัวมากสมารา โอ้ สองศูนย์ไปแล้วครับ
โอ้โหโอ้ my god ครับ
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ถือว่าเป็นเกมสุดมันเลยครับเริ่มมาถือว่าการจ่ายได้เปรียบ
โอ้ใจสวยมากครับยิงคมด้วย
แล้วก็วิ่ง ถูกต้องโอ้หมดเลยสองคน
โอ้หมดเสียงหมดครับวันนี้ครับจังหวะยิงของสนั่นครับโอ้โห
อุ้ยต้องขอต้องขออภัยด้วยนะบางทีขออภัยด้วยครับอารมณ์มันโอ้ย
คม แสบคอโอ้ตะโกนดังไปหน่อย นี่ฮะจังหวะยิงของสนั่นสมราครับโอ
โอ้
้
ต่อสัญญาสิบปี
โอ้โหฟอร์มดีแบบนี้ครับต้องอ๋อ
ไม่พวกเราเนี่ย เคยได้โอกาสลองจังหวะฟรีคิกจังหวะนี้ได้ลองยิงมาแล้วนะ
อืมครับ
ถือว่าน่าสนใจเลยครับ จังหวะนี้น่าจะเปิดโดยอันวาอาลีมามะโยนมาแล้วซาโซได้
แล้ว โอ้ย
แม่เกือบจะทำให้ผมเสียงแหบอีกแล้วล่ะครับ
โอ้โหเกือบได้ว้าอีกแล้วครับ
ได้แบบนี้แหละครับสงขลา
อ๋อช่วยกันครับช่วยกัน
เนี่ยผู้ตัดสินอย่างอ่านพเดชต้องมาปามมันหน่อยครับในเขตโทษ เปิดมาครับ
เอาเอาเอา
ชัยวัฒน์ เจ้าพ่อลูกนิ่งโยนเข้ามาโอ้โห
สวยครับ
มา ต้องไล่อย่าไล่ไปอาบน้ำได้หนุ่มคนนี้จริงๆ
ครับอ่า
เอาสรุปผลหน่อย
สงขลา เอฟ ซี มาเข้าซีซั่นที่ห้าไปแล้วนะ เป้าหมายของเจ้าตัวคือพาสงขลาเลื่อนชั้นให้ได้ครับ
อืม
เอาครับลูกนี้โอ้โหทำชิ่งสวยเลย
สวย
มาที่ลามิโลลามิโลทางซ้ายลามิโลลามิโลได้คอร์สแล้วเบอร์นาโดยังไงครับเบอร์นาโดได้
เฮ้ย แล้วโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ครับเบอร์นาโดกลับตัวยิงสวยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านทางด้านของเดวิดเบนาร์ดนะครับลุ้นหลายจังหวะนะฮะ
ใช่ครับเรียกว่าเน้นเน้นติวมาเลยครับจากช่วงพักครึ่งครับ
ครับมูฮัมหมัดบือนันอาแวครับเปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ก้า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 
เอาครับสงขลา เอฟ ซี ครับได้ประตูขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่าเรายังไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นโขกครับ
เดี๋ยวรอภาพช้าสักครู่ครับแต่สงขลานำไปสามศูนย์แล้วครับ
ใช่ครับเราใส่สกอร์เรียบร้อยครับเงือกสมิลาได้
อื ม
อีกแล้วครับ
ไม่แน่ใจว่าโดนเบนาโดหรือเปล่าครับ
เอาครับ นี่ครับเรามาดูภาพช้าครับโอ้โห
นี่ครับไม่รู้ใครครับภาพช้าก็ไม่รู้ใคร ไม่รู้ครับ ไม่ทันครับโอ้ อืมไม่รู้โดนเบนาโดหรือว่าเป็นลูกเปิดของชาญชนนะ
เอาครับ
ที่สองก่อนดีกว่า
เอาทีสองก่อน
ที่สองก่อนดีกว่า
มองทีละช็อตก่อนครับตอนนี้เราเอาไปรอบชิงก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เอาครับชาญชนจอมแกะ จอมจอมแก่นใช่ไหมรวมกันหมดแล้วจอมเกาะจอมแก่นตอนนี้รวมหมดแล้ว
เริ่มรู้ครับท้ายเกม
อ่าเราเราเริ่มรวมครับด้วยอ่าเราดีใจด้วยแหละที่สกอร์ณเวลานี้ครับ
ครับ
อืม
อืม
เอาครับแล้วเปิดไปครับ
โอ้
โอ้โห
อือ เอา
วันนี้พีโซโต้ได้เล่นแล้ว
จบเกมไปเลยครับ
นกหวีดดังครับนกหวีดดังที่สนามตินแล้วก็เป็นสงขลา เอฟ ซี ครับ
ครับ
เปิดบ้านเอาชนะมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับ